เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนครับ กลับมาเจอกันในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach ใน ดี แอล ซี Ruin Chapter ที่ สี่ นะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนี่ มันมีเครื่องรบกวนสัญญาณครับ เราต้องไปปิดมันนะ ตอนนี้เราเข้าเครือข่ายแวนนี่ไม่ได้ครับ ต้องลงไป ไม่อยากลงก็ต้องลงครับ แฮกก่อน เปิดเกมมาก็แฮกเลย ไล่ไป ไล่ไปเยอะๆ ค่อยๆไล่ครับ นี่ให้เต็ม แล้วก็อันบน ก็อันล่างสุด พอดีเป๊ะ อย่าเพิ่งอุด โอ้โห นึกว่าจะสุดหลอดก่อน เรียบร้อยครับ แล้วก็ลงไป โดดลงไปไม่ได้นะ เดี๋ยวขาหักครับ แล้วเราแฮกแล้ว มาทางนี้เหรอ อ้อมมาทางนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้โห ชิก้า ไหลลงไปแล้ว โอ้โห ลงตาเลยวะเนี่ย เฮ้ย มันเขี่ยเราตกมาครับ ไอ้หุ่นตัวใหญ่ แล้วชิก้าแม่งลงมาด้วย ชิก้าแม่งลงมาด้วย เอาแล้วครับ ย่องหนีตายอีกแล้ว เสียงมาเลย มันอยู่ไหนวะ นู่นไง มันอยู่ในถัง ยังอยู่ในถัง อ้าว ออกมาได้เฉย อุตส่าห์ดีใจเมื่อกี้ ครับ อ้อมไป อุ๊ย โอ้ย ตกใจเลย เราต้องไปปิดเครื่องด้วยสิ ไปไหนแล้ววะ
What is that stuff?
นั่นอะไรอ่ะ
Weird battery acid?
กดแปลกๆจาก แบตเตอรี่งั้นเหรอ
There's no way I'm getting near that.
ฉันไม่มีทางเข้าใกล้มันอะ สารอะไรก็ไม่รู้ ไม่ดีเลยครับ เดินตามมันไป อุ๊ย เสียงอยู่ด้านหน้า โอ้ย ทำไมต้องเดินหามันด้วยวะ นั่นไง ต้องปิดไฟฉายหรือเปล่าครับ ปิดก็มืดสิ โอ้ย มีจุดให้ดูครับ กล้อง โอ้ มันคุย กรุณากดปุ่มสื่อสารที่กระพริบอยู่ ปุ่มสื่อสารเหรอ กดสร้างเสียงเหรอครับ กล้องสอง กล้องสาม กล้องสามไหมครับ เกรกอรี่ อยู่นั่นไหมอะ อ๋อล่อมา
Hey, that's my voice.
เฮ้ย นั่นเสียงฉันนี่ แจ๋วเลยใช่ไหม ฉันสร้างตัวอย่างเสียงนี้ขึ้นมาด้วยเสียงของคุณ พนักงานที่มีประสบการณ์จะใช้การบันทึกเสียงแบบนี้เพื่อเรียกหุ่นแอนิมาโทนิกไปยังสถานที่ที่เตรียมไว้ อย่างที่คุณรู้สำหรับแจกลายเซ็นและถ่ายรูป โอเคครับ ไปแล้วอยู่ตรงนั้น ไว้หลอกล่อ เอามันกลับมาแล้วว่ะ เราอยู่จุดนี้ เราล่อไปจุด จุดนี้ก่อนมา จุดเดิมครับ มาลองดู ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปตรงนู้นครับ แล้วเราก็มาด้านนี้ เฮ้ย มีห้องน้ำด้วย มาด้านนี้ล่ะ อุ๊ย ตามมา มันตามกูมา อุ๊ย โอ้ ดีนะมีหินมาบัง เมื่อกี้มีห้องน้ำด้วยนะ ไม่ได้เข้าเลยวิ่งหนีมันมา ไปเลยครับ นั่นไง ตรงนั้นครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล ต้องปิดเครื่องนี้ ขอดูก่อนนะ ปิดเลยครับ ปิด
Finally,
ใน ที่สุด
bet I can use the mask again.
ฉันพนันได้เลยอะว่าใช้หน้ากากได้แล้ว โอเคครับ เรากลับไปใช้หน้ากากได้แล้วนะ แต่มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ บรรยากาศก็วังเวง เงียบเกินไปไหม ของสำคัญแบบนี้มันทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะ ไม่เฝ้าเหรอ แปลกมากครับ มันแปลกเกินไปแล้ว มีจุดกระต่ายน้อยอีกแล้ว กระต่ายน้อยสามจุดครับ โอ้ยอุ๊ยอะไรเอ่ย มันมาอีกแล้ว ถอดก่อน จุดแรก น่าจะเป็นด้านนี้ครับ ห้องน้ำนี่ ขอแป๊บหนึ่ง มันมาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า คาห้องน้ำเลย ตามมาได้ไงวะ ว่าแล้วมันไม่ง่ายเห็นไหม เจอเกมยากซะแล้วครับ มันไม่ง่ายซะแล้ว ไหน ตอนแรกคิดว่าง่าย มันจะง่ายเกินปุยมุ้ย
Finally. Bet I can use the mask again.
แต่มัน ไม่ง่ายซะแล้วครับ สาย อ้าว สายนี่ โอ้ย อันแรกครับ แรกใส่ใส่ถอดถอดถอด เป็นช่วงๆ เป็นช่วงๆ แล้วก็มาเอากล่อง เห็นกล่องเมื่อกี้ครับ เอากล่องก่อน สอง ถอดถอด อย่างนั้น อันสามครับ ตรงนี้ เฮ้ย อันสองสิ เมื่อกี้กล่อง ครบ ถอดลวด เอ้ย ถอดโลด พูดผิดพูดถูกหมดแล้ว นะครับ ไปเอาอันสุดท้ายกัน ห้องน้ำต่อเลยครับ ว่าแต่ชิก้า มันโผล่มาจากทางไหนวะเนี่ย อยู่ๆก็โผล่มานะ ทางนี้ครับ เราแฮกก่อนได้ไหมก่อนมันจะมา แฮกก็ถอด ถอดก่อนใจเย็นใจเย็น เราต้องใจเย็นๆครับ เก็บ แล้วก็แฮก สองอันรวด เกเกอรี่ เสียงเรียกกู ครบแล้ว รีบเลยครับ ปริศนาฮาเฮ แข่งกับเวลาอีก มันมาแล้ว อย่าเพิ่งยุ่งกับกู ให้กูไป เปิด เออ โอ้โห แม่งมา ดีนะมีที่จุก โอ้โห มาด้านนี้ ด้านนี้ อ่ะมันติดว่ะ เออ มึงมาด้านนี้ อย่ายุ่งกับกู กูรอดแล้วใช่ไหม รอดนะครับ แฮกแม่งก่อน แฮกให้หมด เรียบร้อย เข้าตามมาไหมวะ ไม่ตามนะ ด้านนี้ไม่มีอะไรครับ ไปด้านนู้นด้านนู้น ด้านนี้ ตรงนี้ไปได้ โอ้ย มันมา รอก่อน รอก่อน เดินทะลุสายไม่ได้เหรอ แค่สกอตเทปอะนะ ทะลุไม่ได้เหรอครับ ได้แล้ว ที่ไหนวะเนี่ย
เยี่ยมมากช่างเทคนิค คุณได้เข้ามาอยู่ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ด้านบนทางทิศตะวันออกแล้ว คุณน่าจะปลอดภัยจากเจ้าสิ่งนั้นที่นี่
จริงเปล่า ปลอดภัยจริงเปล่า
อย่ากังวลกับสิ่งเลวร้ายนั้น คุณจะปลอดภัย พวกเขาไม่สามารถติดตามคุณได้ ปิดการใช้งานโหมด Parent คุณจะกู้พลังงานให้กับฝั่งตะวันออกของเมกาพิซซ่าเพกหากคุณปิดใช้งานโหมดความปลอดภัยหลักทั้งหมดของฝั่งตะวันตก คุณจะสามารถไปหาเพื่อนของคุณได้ที่ Roxy Raceway
จริงเหรอ ไปหาได้เหรอ แต่ต้องปิดระบบความปลอดภัยนะ
Why can't I remove the mask?
ทำไมฉันถึงถอด หน้ากากออกไม่ได้อะ
Stuck to my head.
มันติดที่หัวฉันน่ะ
ผมรู้สึกว่าคงจะดีที่สุด ถ้าคุณยังอยู่ในเครือข่ายแวนนี่ในตอนนี้
ถอดไม่ได้ด้วยครับ ไป ตรงนี้เราปลอดภัยนะ แต่ตรงอื่นไม่แน่ใจ ไปไหนวะเนี่ย ห้ามถอดหน้ากากด้วย นั่นไง เป็นรูปไฟฟ้าครับ อ้าว นึกว่าให้กดได้ ไม่ได้นะ วิ่งเลยครับ งั้นเราไปไหนอะ ตรงนั้นครับมีดาวนะ แต่น่าจะเป็นดาวประดับฉากเฉยๆครับ เหมือนสายฟ้าเมื่อกี้กดไม่ได้ แล้วตรงนี้ โอ้โห เป็นธารน้ำ สายน้ำ ร่วงลงมา ผ่านได้ไหม เข้าได้เฉย แฮก นี่มันเส้นอะไรเนี่ย มันถอดหน้ากากไม่ได้ก็เลยไม่รู้ครับ เส้นอะไรไหลมา อ้าว ของซ่อนตรงนี้ ขอบคุณ มีอะไรให้อ้อมขึ้นมาดู เขาบอกว่าเราปลอดภัยนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ เราก็สบายใจไปเปาะหนึ่ง ขอดูก่อนนะ เผื่อมีของซ่อน ไม่มี มาด้านนี้ครับ อันนี้ที่ดูกล้องวงจรปิดนี่ กดดูได้ด้วยเหรอ แฮ็กได้ อ๋อ สัญลักษณ์ อยู่อันนี้ปะวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โน้ตเพลง กีตาร์ ดาว โน้ตเพลง นี่ กีตาร์ นี่ แล้วก็ดาว แล้วอันนี้ครับ เอ ก็สายฟ้า อันสุดท้าย เรียบร้อย ครบ ทางเปิด ได้ออกไปแล้วครับ มาที่เซฟเวอร์เหมือนเดิม
That rabbit thing's back again.
ไอ้เจ้ากระต่ายนั่นกลับมาอีก แล้ว
You said it was safe here.
ไหนคุณบอกว่าที่นี่ปลอดภัยไงล่ะ
ผมแค่บอกว่ามันน่าจะปลอดภัย มันไม่ปลอดภัยแล้ว ผมไม่ได้พูดผิด
อะไรเนี่ยบอกปลอดภัยไงเล่า มึงไปไหนวะเนี่ย แล้วกูจะเชื่อมันได้ไหมเนี่ยว่าปลอดภัย ดาว มันแฮ็กมา กูแฮ็กกลับ สายฟ้า นี่ปะวะ ถูกต้อง สุดท้ายกีตาร์ครับ ทันทัน กีตาร์ เปิดแล้ว เปิดทางแล้ว กูไปแล้ว กูจะตายแล้ว ออกประตู โอ้ย อะไรจะขนาดนาด ขนาดนั้น ไปต่อครับ สงสารแคสซี่จริงๆ ต้องมาเจอกับอะไรเนี่ย อุ้ย กระตุกกระตุก เหมือนมีโหลด มีโหลดฉากครับ แอบกระตุก เหมือนจะมีตัว
โอ้ นี่ไง เห็นไหม ผมรู้ว่าคุณโหลดอยู่เมื่อกี้ คุณเตรียมจะเล่นงานผมละสิ ผมเดาคุณออก
เราเจอชิก้ากับมอนตี้ไปแล้วนะ เหลือใครอีกอะ ล็อกซี่ครับกับเฟดดี้ แต่น่าเจอล็อกซี่ก่อนครับ ไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ บอกจะถึงจะถึง อุ้ย บอกจะถึงจะถึงแต่ไม่ถึงสักทีนะ ไม่มีอะไรเหรอ ตรงนี้มีประตูครับ สีแดงไม่ชอบเลย ห้องอีหยังเนี่ย เอ้ย มีตู้เกมด้วย เล่นได้ไหม ตู้เกมแตกเล่นไม่ได้ ใส่คืน อันนี้ก็มีตู้ อุ๊ย ห้องนี้เข้าได้เหรอ นี่มันห้องเดิมปะเนี่ย ไม่ใช่นะ เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ อ้าว ถึงแล้ว เอา ล็อกซี่ นั่งอยู่นั่น
Poor Roxy.
ล็อกซี่ที่น่าสงสาร นั่นใครน่ะ เธอซ่อนจากฉันไม่ได้หรอก โอ้โห แคสซี่ แคสซี่ เธออยู่นั่นไหม แกกอรี่เหรอ
No!
ไม่ เอาไปแล้ว
Gregory, run!
แกกอรี่ วิ่ง
Roxy's after you!
ล็อกซี่ตามเธอไป
Gregory, are you there?
แกกอรี่ได้ยินไหม แกซี่ ฉันปลอดภัย
I found a spot to hide.
ฉันเจอที่ซ่อน
Turn off the
ปิดโหมดความปลอดภัยที่ซาลอน ตามบ็อกซี่ไป เร็วเข้า
Close.
เธอใกล้แล้ว โอ้ย มันจะระทึกตลอดไม่ได้นะ เวรกรรม อุ๊ยอุ๊ย
Gregory! I gotta get in there.
โอ้แม่งวิ่งไปแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ขอดูก่อนครับ มีของซ่อนอยู่ รอก่อนนะเกรกอรี่ ขอฟาร์มของก่อน มีอยู่หนึ่งกล่องครับ ต้องตามไป ไปปิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมโอ้มาจังเลย ไอ้แรปปิดเนี่ย ครับ ตามเขาไป ประตูนี้แหละ เดินเลย ไปไหนแล้ววะ โอ้อีกแล้ว กูต้องมาเจออย่างนี้อีกแล้ว ไม่ปล่อยกูไปเลยนะ โอ้ย จะกี่สายต่อกี่สายอีกเนี่ย แล้วไฟฉายกูไม่เปิดล่ะ ไฟฉายกูล่ะ เอ้า เออ ใจร้ายจะไม่เปิดให้กูหน่อยเหรอ คุณว่าสายไฟต้องมาอันนี้แน่เลยว่ะ เนี่ยเห็นปะว่าแล้วเชียว ที่รูปครับ อันแรก
I can't get the mask off again!
ฉันถอดหน้ากากไม่ได้อีกแล้วอะอีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้ว ยังไงล่ะ ไปไหนวะเนี่ย โอ้สี่สาย โอ้ย ใจเย็น มันถอดไม่ได้ เฮ้ย เอานี่ไง เครื่องนี้ไง ปิดเครื่อง เออ โอ้โห มีเครื่องรบกวนสัญญาณตามจุดด้วย เกินไป ต้องคอยปิดเครื่องอีก ตรงนี้แฮกได้เหรอ มันเหมือนมีให้กดอะ เนี่ย มันกดไม่ได้ ไปได้ดูนะครับ สอง โอเค ขอก่อน ขอก่อน เอา
Eyeballs?
ลูกตางั้นเหรอ
Really?
จริงดิ
Gross, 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 gross!
ขนลุกอะอยากจะกรี๊ด มีลูกตาด้วยครับ หน้ากากถอดไม่ได้อีกแล้ว ปิดเครื่อง โอ้โห ปิด อืม ตามจริงตามจัง สุดจริง สองอันนะ เหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลืออีก มันตามมาครับ มันตามมา เราก็รีบตามไป อันนี้ไหม ไม่ใช่ ไปด้านนู้นครับ เอ้ามันรอดไปตรงนู้นอุ๊ย อะไรอะ แป๊บนึงใจเย็น แฮกก่อน ตรงนี้ ตรงไหนที่มันเหมือนมีเครื่องตรงนี้ตรงนี้ ออกกันออกกัน ตรงนี้ ทำอะไรไม่ได้เหรอ ไม่ได้อ่ะ เราต้องอ้อมไปด้านนี้ครับ นี่เหมือนทะลุได้นะเอาไม่ได้ คือด้านนี้ครับ มีกล่อง แล้วอีกจุดอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห อยากจะแฮ็กไอเนี่ยไอเนี่ย รอมันไปก่อน มันไปปะวะ ขอแฮ็กขอแฮ็ก ร้อย วิ่ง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 เออขอแฮ็กก่อน เสียงมาเสียงมา เสียงตัวมา ล็อกซี่มา ย่องครับ เดินอ้อมๆดีนะมีทางวน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วไปรับ เหลืออีกสองอันนะ สายไปทางไหนวะ มาทางนี้ครับ ตรงนี้ยังไปไม่ได้อุ๊ย อืม มันมาแล้วว่า แดงสองอัน ตามแดงไหมครับ เข้ามาในนี้ ถอด สองเส้นเลยอยู่ด้วยกัน มันมีล็อกซี่อยู่นี่หว่าตรงเนี้ย เส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ กันไกลครับโอ้โหวิ่งผ่านไปผ่านมา อยู่ตรงหน้าเนี่ย
เอ้า ถอดไม่ได้อีกแล้วครับ คือเรากลัวสัญญาณอยู่ตรงไหนวะ มันโผล่ขึ้นมาตรงไหนอะ อันนี้เปล่า ตรงนี้ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ น่าจะอยู่อีกด้านหนึ่ง กูกดแล้วนะ ด้านนู้นครับ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห กูถอดไม่ได้ด้วย กูต้องวิ่งสวน สวนกระแส อุ้ย มาอีก ชิก้าแม่งมาอีก คนยังรีบอยู่ อ้อมอ้อมอ้อม ยังดีนะมีทางอ้อม โอ้ย ตัวรบกวนสัญญาณ อยู่ไหนวะ มันไม่มีอ่ะ หรือว่าเครื่องนั้นวะ ต้องแฮก แฮกวงจรปิด รอมาก่อน เอ้า โอ้ย เอ้ย อุ่นเบื่อกระต่ายนี่จริงๆเลย มันยากเหมือนกันนะ โอ้โห มันเริ่มให้ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ไม่ใจร้าย ขอบคุณครับ ไปเลยครับ รีบเลย อันสุดท้ายอยู่นู่น ต้องแฮกอันนี้ครับ ล็อกซี่ ล็อกซี่ นี่ ล็อกซี่อยู่นี่ ชิก้า ชิก้าอันนี้ กันไกล กันไกล อันนี้ครับ ท้ายดวงตา อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมา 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 ตา กูได้แล้ว เปิดแล้ว ทางเปิดแล้วจ้า เอากูวิ่งผิดทาง ด้านนู้น ด้านนู้น ทางเปิดแล้ว อันนี้ อันสุดท้าย สี่ครับ เอา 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 กูถอดก่อน เฮ้ย ไปแล้ว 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 เอ้า เขาเดินไปของเขาวะ ตกใจหมดเลย สอง สาม สี่ โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก มาที่ไหนวะเนี่ย กลับมาตรงไหนวะ อ๋อ ทางนี้ เราต้องเข้าทางนี้ปะ ใช่ นี่ไง เปิดจ้า เปิดแล้ว โอ้โห ใจจะวาย อันนี้ อย่างนี้ นี่ แล้วก็อย่างนี้ครับ แป๊บนึง ขอคลิปแป๊บนึง โอ้โห จะใจร้ายขนาดนั้น เออ กูเปิดไปแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องตามกูมา กูไปแล้วครับ โอ้ย อื้อหือ เดือดเหมือนกันนะเนี่ย อี พี นี้เดือดใช้ได้นะครับ เอาเป็นว่านะพี่อุ่นมาถึง Raceway แล้วนะ ติดตามเรื่องต่อได้ใน อี พี หน้านะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe พี่อุ่นด้วย เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า เฮ้ย เหนื่อย